ดูแลแม่เอง แต่ตอนเนี้ยผมว่าเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่า เริ่มร้อนแล้ว
เห็นหน้า
ตาตอง
ทีมตอง ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีอ่ะ ทำไมไม่ไปหาแม่บ้างเลยอ่ะ แม่คิดถึงแกเหลือเกิน
ผมก็นึกว่าใครมานั่งหน้าบ้าน ที่แท้ก็แม่ ที่ชอบลำเอียงนี่เอง ไหนแม่บอกว่า แม่จะไม่พึ่งพาเราสองคนแล้วไง แล้วแม่ก็ยังพูดว่าชาตินี้ แม่จะไม่มาเจอหน้าพวกเราอีก แล้วทำไมแม่ไม่อยู่บ้านเจมส์ครับมาหาพวกเราทำไม
ทีมเรื่องมันก็ผ่านไปตั้งนานแล้วนะลูก อย่าพูดถึงมันอีกเลยนะ วันนี้แม่มีเรื่องสำคัญจะบอก
ผมไม่อยากฟังครับแม่ แม่หลบไปเลยครับผมกับตองจะไปกินข้าว
ทีมแม่เป็นแม่แกนะแกจะใจร้ายกับแม่เลยเหรอแม่บอกความจริงก็ได้ แม่โดนเจมกับเมียมันอะไล่ออกจากบ้านมันบอกว่าแม่ก็เป็นแม่แกเหมือนกันแกก็ต้องเลี้ยงดูแม่นะตอนนี้แม่ไม่มีทั้งบ้านไม่มีทั้งเงิน แม่ถึงต้องมาหาแกไง
ฉากนี้มันดูคุ้นๆไหมครับแม่ ตอนนี้แม่เข้าใจรสชาติของการโดนไล่ออกจากบ้านแล้วใช่ไหมครับ และตอนนั้นเนี่ย ที่แม่ไล่เราสองคนออกจากบ้านเนี่ย แม่ไม่ลังเลเลยนะครับ แม่คงไม่คิดสินะครับ ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยแม่จะโดนแบบนี้บ้าง
แม่ขอโทษ ตอนนั้นแม่มันโง่เองอะ ว่าแต่แกสองคนจะออกไปข้างนอกกินข้าวไม่ใช่เหรอพาแม่ไปด้วยได้ไหม นี่ตั้งแต่เช้าน้ำสักหยดอะ ยังไม่ตกถึงท้องแม่เลย
ก็ได้ครับแม่ ไหนๆแม่ก็มาแล้วเนี่ย ไปกินข้าวก็ได้ครับ ป้าตอง
ฉันขอบใจมากนะที่วันนี้พาฉันไปกินอาหารอร่อยๆ ฉันอะไม่ได้กินอะไรดีๆอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว แล้ว ฉันอยากจะถามแกให้แน่ใจอะ ว่าแก ยินดีให้ฉันอยู่บ้านแกใช่ไหม
แม่ครับ ที่ผมพาแม่มากินข้าวเนี่ย เพราะผมสงสารแม่นะครับ แม่อย่าคิดอะไรที่มันเกินไปได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตองก็ไม่โอเคที่จะให้แม่มาอยู่ด้วยเหมือนกัน แม่ลืมไปแล้วเหรอคะว่าเมื่อก่อนแม่ทำอะไรไว้กับเราสองคนอะ
โอ้ยตอง ฉันอายุมากแล้วฉันลืมไปหมดแล้วอะ เรื่องเก่าๆอะฉันจำไม่ได้แล้ว อีกอย่างอะเราต้องเดินไปข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
แม่อาจจะลืมนะคะ แต่ตองไม่ลืมหรอกค่ะ แม่จำไม่ได้เลยเหรอคะ ตอนนั้นที่ตองคลอดลูกสาว แม่ก็ไม่พอใจ แล้วยิ่งภรรยาเจมมันคลอดลูกชายแม่ก็ยิ่งทำกับ